ไปไปอ๋อ
My blade
ไหนก็ไปกับมึงไอ้เหี้ย
ไม่
เออกูไปก็ได้ออกก็ได้เหี้ย
เออไปไปไป เออไปไหนก็ไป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 
good. Appendectomy.
เมาเมา
My blade is itching. With pleasure. Embrace the dark. My blade is
ปล่อยกับใครวะ
ปล่อยแต่พ่ออ่ะพ่อมึงอยู่ข้างหน้าไอ้สัตว์
เออพ่อกูอยู่ข้างหน้าไม่เหมือนพ่อมึงดิตายก่อนเพื่อน
อะอะไร อะไรของเจ้าอะไรของเจ้า
เพื่อนเจ้าฟ้องว่ะ
อะไรนะ อะไรนะอยากกินนมอะไรนะ เอ้ยขออีกทีขออีกอะไรนะ
เจ้าฟ้องว่ะ
ฮะ
เจ้าฟ้องว่ะ
มีตังค์ซื้อไม้ใหม่ไหมเนี่ยมาเอาตังค์กูนี่มา
เจ้าฟ้องว่ะ
เออพ่อมาเรียกพ่อมึงต่อยกูไปไอ้เหี้ย
มาคุยมึงเจ้าว่ะ
ไว้พ่อมึงสองคนเลย เหี้ย ไอ้สัตว์มึงมาหาพ่อมึงมาไปมึงรู้ยังพ่อมึงเป็นใครไอ้เหี้ย รู้ถุงยางมาเกิดป่ะมึง
Appendectomy. With pleasure.
โอ้ยเหี้ยโดนก่อน
ไม่ไม่ใส่แต่กูไอ้สัตว์
ไอ้จักเอาแม่งดิ
มันมามั่งดีกว่าวะ
สามว่ะ
กู support ให้เพื่อนนะไม่เหมือนมึงอ่ะ เหี้ยเด็กแกนแปดวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งหาพ่อไง พ่อมึงดีบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
หาพ่อกู
บ้าเปล่า ว้ายอากาศตูด
อย่าบ้า
โง่
ไอ้ไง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 
ไอ้เหี้ย เหี้ยไม่ขี้หียังไง